สวัสดีคร
มีแบังค์ร้อยแต่แบงค์ย่อยแต่เราไม่ใช่มีตังเหรียญตังเหรียญเราไม่มี
บสวัสดีพี่น้องครับสดๆเราอยู่ที่วัดหนองคล้า นะครับ อยู่ อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัด
ปิดทองไหว้พระอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
นครสวรรค์นะครับเมื่อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่นี่
ทำอะไรก็สมความปรารถนา
นะครับ
แล้วก็ขอเชิญ
เมื่อต้นปี ข้าวสารเกียนหมื่นตอนนี้ขยับขึ้นมาหน่อย2 เกียนหมื่นแล้ว
สร้างบุญสร้างกุศล
เพราะข้าวก็จะหมดแล้ว
โอ้แม่หน่อยอุ๋งอิงมาทำบุญนะครับ
ว่าจะสร้างรถหลค้า
ขยับขึ้นมานิดนึงแล้วเกียนละ
นะครับแต่ว่าชุดนี้
6,000 กว่าบาท
ก็จะทำพิธี
มาต่อบุญนะครับเอาพี่น้องเห็น
นะครับ
เกียนละ 6,000 7,000
คลิปนี้ก็ให้ได้บุญได้กุศลน้ำกัน
ชุด
นะครับ
สวยๆ
มาหมด
อยู่ดีมีแฮง
นะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวย
วันนี้เมื่อท่านมี
นะครับ
นางเอกอยู่
โอกาส
ทุกผู้ทุกคนครับมีความสุข
พระป่าลอยฟ้า
ขอเชิญทุกท่านเลยจ้ะ
มากๆนะครับ
นางเอก
สร้างบุญสร้างกุศลกัน
หมอลำใช่ไหม แต่เด็กก็หมดนึกเอก
ก่อนจะไปก่อนจะกลับ ก่อนจะไปชมหมอลำมาทำบุญกันคนละแบงค์คนละบาทคนละอะไรกันก่อน
นางเอกหมอลำ อยู่ที่พระป่าลอยฟ้าอยากจะสูง
นะครับ
อยากจะโด่งอยากจะดัง
ก่อนจะไปก่อนจะกลับมาทำบุญซื้อโลงศพปิดทองไหว้พระกันก่อน
ก็ต้องติดผ้าป่าลอยฟ้า
นะครับ
เพื่อที่
สร้างบุญกันก่อนเนาะบอกคุณนะครับ
จะได้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ไม่ว่าจะเป็นน้องสาวคนสวยรวยทรัพย์มาปัญญาหรือว่าเป็นพี่สาวคนสวยรวยทรัพย์กัน
วันนี้มีโอกาส โคมสวรรค์ครับโคมสวรรค์เสียเรียกว่าโคมสวรรค์เขียนชื่อ
สร้างบุญสร้างกุศลกัน
จารึกบันทึกไว้ ว่าถ้ามีโอกาสมีวาสนามีบารมีเราคงไปอยู่ชั้นใดชั้นหนึ่ง7 ชั้น 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำบุญพระป่าลอยฟ้า กับทางวัดหนองค้า ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ขอให้สูงให้ส่ง
สวัสดีครับ
ใครได้ยิน
โอ้ได้ของดีแล้วครับวันนี้
ใครได้ฟัง
โอ้ขอบคุณนะครับ
ก็ได้ติดตามผลงาน ตลอดปีตลอดไป ครับเชิญเจริญศรัทธาครับน้องสาวสำหรับ สแกนก็มี หรือแบงค์ใหญ่และแบงค์น้อยแบงค์ย่อยก็มีครับทางด้านนี้ พนักงาน ธนาคารเราเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน คนใจบุญคนใจดีคนมีน้ำใจคนสวยผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ มายังสถานลานบุญแห่งวัดหนองคาแล้ว แล้วแต่ศรัทธาครับ
นี่ครับ แม่หน่อยพ่อเอกอุ๋งอิงนะครับมาทำบุญ
แบงค์ใหญ่แบงค์น้อยแบงค์น้อยก็ตามแต่ ทางวัดไม่ได้กะไม่ได้นะ
นะครับ
ไม่ได้รีดลาทาเล้นอันไหนเป็นบุญก็ชี้ทางออกบอกทางบุญสำหรับพ่อค้าห้ามนำของไปขายใน
เอาพ่อในสาวเดี๋ยวนี้พร้อมเลยสิ
บริเวณ ที่ร้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขาย ประกาศให้ทราบ เพราะว่าคณะกรรมการปวดหัว กับลูกสาวแม่ทำไมชี้แจงด้วย ในขณะต้นโพเงินโพทองบอกเขาด้วยว่านี่โพเงินคือโพ
ขึ้นปะ
แม่โพทองคือโพพ่อ ทำบุญให้พ่อสักแบงค์ใหุ้แม่สักใบเขาไม่เหลือบากกว่าแรง
สาธ ไปแล้วเอา
เพื่อรำลึกนึกถึงคุณงามความดีหรือจะไหว้พระก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ชื่อเสียงโด่งดังสุดขอบฟ้าไปเลย
เพื่อ จิตใจจะได้เบิกบานแจ่มใส จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อย่ามือเข่าด้วยละหนีบมือเด้อ ระวังมือ
พรใดดีพรใดประเสริฐพรใดล้ำเลิศจงเป็นของสาธุชนคนใจบุญ พี่น้อง ในขณะนี้ นางเอก สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำบุญ
ไอ้หมอน
ช่อทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า ก็จะทำบุญได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างครับใน
โอ้ไปแล้วสุดยอดแล้วบ่เนี่ย
กองบริการของวัดหนองค้ากรรมการก็บอกเขาด้วยนี่ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ไปทางนั้น เดี๋ยวนางเอกจะหลงทางช่วยชี้ทางออกบอกทางบุญด้วย ว่าเรามาทำบุญก็ได้ครบจบก็ได้ทั่ว
เอาให้ได้บุญหลายๆ
รู้เนาะ
นะครับ
เป็นบุญสูงบุญส่งบุญร่วมบุญเย็นบุญเห็นทันตาบุญมาวาสนาจะได้ช่วย ไอ้ที่ป่วยจะได้หาย ไอ้ที่นายจะได้รัก ไอ้ที่จากจะได้กลับมา เราเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันในงานยกช่อฟ้า
ท่านใดที่มาร่วมทำบุญสังฆทานนะ ขอที่เชิญเลยศรัทธาด้านนี้เลยจ้ะ มีคณะกรรมการมาก็ขายทานน้ำใจ
อุโบสถล้านนาของวัดหนองค้ากันในค่ำคืนนี้
กับบรรดาท่านสาธุชนหรือจะติดผ้าป่า
วันนี้พ่อแม่พี่น้
ภาพบรรยากาศ
ลอยฟ้า
อง
งานบุญนะครับ
ได้มีโอกาส
ให้พี่น้องเบิ่ง
ป่าลอยฟ้าสังฆทาน
มีวาสนามีบารมี
นะครับ พ่อคุณแม่คุณ ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
สะสมซึ่งบุญ
นะครับมาสร้างบุญสร้างกุศล
นี่เข้าไป
ตามความประสงค์ของท่าน
นะครับกับทางวัด หนองค้า
ก็ขอให้ท่านสำเร็จสมความปรารถนา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ได้ตั้งใจไว้
โอ้ครับ
บูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง
เชิญเลยจ้าเนาะคณะหมอลำ
เราสมควร
ครับ
มาทำบุญทำกุศลกับทางวัดหนองค้า
บูชาด้วยมิตรบูชาวันนี้คือดอกไม้ธูปเทียน
นะ พ่อคนแม่คน
เราบูชากันก่
เอาปิดทองไหว้พระ
อนจะไปชม
หรือยัง ปิดทองไหว้
คอนเสิร์ต
มืออื่นอยู่ลพบุรีครับ
พระแล้วก็มาสร้างบุญสร้างกุศลใส่บาตรพระประจำวันซื้อโลงศพ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส
ทำบุญสังฆทานกัน นะครับ พ่อคนแม่คน
มาร่วมบุญต้นทุนศรัทธากัน
ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ
น้อยมากไม่สำคัญครับ
ชาติหน้าฉันใดจะไม่ยากกว่าคนจะไม่จนกว่าใคร
พ่อแม่พี่น้องน้อยมากไม่สำคัญ
ขอให้ร่ำขอให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทอง
สำคัญขึ้นอยู่กับใจ ทางนี้ครับธนาคารเราอยู่ตรงนี้
ไหลมาเทมาดังน้ำพระคงคาไหลมาไม่ขาดสาย
พนักงานธนาคารเรา แลกแบงค์ใหญ่ให้เป็นแบงค์ย่อย
นะครับ ท่านใดที่จะ
แบงค์ร้อยเป็นแบงค์20
ทำบุญสังฆทานมาได้เลย
แลกทางนี้
นะ
เย้ย ภาษาลาวเขาเรียกเย้ยไง เย้ยหมายความว่าพี่นะ เซียว เซียวหมายความว่าเพื่อน จากนั้นเรามีสองภาษาเราเป็นคนสองสัญชาติ
ครับ ก็ขอเชิญเชิญ
สัญชาติลาวกับสัญชาติไทย
เนาะท่านสาธุชนคนใจบุญคนใจดีมีน้ำใจ
แน่นี่เขาใส่ติดตู้ได้เลย
นะครับ คณะหมอลำก็ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดหนองคล้ากัน
เสียงในฟิล์ม เขาเรียกเสียงในฟิล์ม
นะครับมาสร้างบุญสร้างกุศลกัน
ใส่ในตู้บริจาคได้เลยนะครับ
นะครับ
นี่ก็อีกส่วนหนึ่ง
ก็ ขอ
ที่สาธุชนคนใจบุญคนใจดีคนมีน้ำใจ
อนุโมทนาสาธุเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ขออนุโมทนาทุกท่านเลย
คนสวยผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ
เนาะ ที่ได้เดินทางเข้าสู่ลานบุญของวัดหนองคล้ากันแล้ว
ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญต้นทุนศรัทธากัน
นะ
คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธา
ท่านที่มาใหม่ๆก็ดี
ให้ได้บุญหลายๆ
นะ
มีน้อยเรา
มันๆ
ถ้ายัง
ทำตาม
โซกๆ
ไม่ได้ปิดทองไหว้พระติดต่อสอบถาม
น้อยมีมากเราทำมากจะไม่ได้ยากนาน
<laughs> มือแรง
ด้าน
เรามา
มือแรง
โน้น
ทำบุญก็ได้ครบจบก็ได้
เลย
มือแรงมือแรง
ทั่ว
โน่นน่ะ
ทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องปรารถนา
ด้านโน้นเลย นะครับ
อธิษฐานเอาสิ่งที่ดีที่ชอบประกอบด้วยทำแล้วไซ
ปิดทองไหว้พระกันแล้วก็มาทำบุญสังฆทานใส่บาตรพระประจำวัน
จงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนจงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใคร
ซื้อโลงศพ มาซื้อโลงศพแล้วก็
มีลูกหญิงจะได้เป็นคนนายมีลูกชายจะได้เป็นเจ้าคนนายคนบุญสงบุญส่งบุญล่มบุญเย็นบุญเห็นจันตา
บูชาดอกไม้ธูปเทียนกัน นะ ปิดทองไหว้พระมาเรียบร้อยแล้วก็ มาสังฆทานอุทิศแล้วก็ใส่บาตรพระประจำวันซื้อโลงศพ
บุญมาวาสนาจะได้ช่วยที่ป่วยจะได้หายที่นายจะได้รักที่จากจะได้กลับมาพ่อแม่พี่น้อง
นะครับคือก็
คนลุกแล้ว <laughs> ครับ
เราเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันมาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันในงานยก
ครับ ครับ ครับ
นะตั้งแต่จะ
ช่อฟ้า
ครับขอบคุณ
จับพวงลำทานเป็นอยู่
อุโบสถล้าน
ครับ
ที่ใจเขียนชื่อไว้เป็นทุนบอกนามสกุลไว้เป็นทรัพย์
นาของวัด หนองค้าของเรา สาธุสาธุอนุโมทามิ
นะครับฝากไว้กับพระพุทธศาสนา นะ
วัน
เอาพยุทธ์
ครับ
นี้เป็นโอกาส
สวัสดีครับป๋ามาหาเถิง
เป็นวาสนา
เขียนชื่อแล้วโอนก็ได้
มาฮอด
ที่พ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญคนใจดีคนมีน้ำใจ
นะ แล้วเราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใครก็เขียนไปในนั้น
คนสวยผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ
เป็น บิดามารดาปู่ย่าตายายและวงศาคณาญาติของเรา
จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญต้นทุนศรัทธากัน ตามกำลังศรัทธาของท่าน
นะ สุทินังสตังใส่ตู้เลย นะครับสุทินังสตังใส่ตู้ใกล้ที่ตู้ไหนก็ใส่ไปตู้นั้น
เอาผู้ใดเห็นคลิปก็ให้ได้บุญได้กุศลนำกันนะครับ
นะ
เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆสุขภาพ
ฉะนั้นด้านนี้นะ
เรา
ร่างกาย
ด้าน
ทำบุญก็ได้
แข็ง
นี้
ครบจบก็ได้ทั่ว
แรง นะครับคลิปนี้ฝากพี่น้อง
บูชาผ้าสาม
ทำบุญต้อง
ไว้ส่ำนี้
สี
อธิษฐานทำทาน
ครับ
พวง
ต้องปราร